วันนี้ทางทีมงานขอนำเสนอเรื่องราว ปิดฉากดำม้าเหล็ก ต้อยเทวัญ ขวัญศรีเมือง นักเลงดังช่างกล หลังจากแผนการปล้นเจ้าพ่อเงินกู้ถูกกำหนดไว้เป็นที่เรียบร้อย เมื่อถึงวันลงมือปล้น ช่วงห้าทุ่มเศษของคืนวันนั้น ยานพาหนะต่างๆเริ่มบางตาลงเรื่อยๆ ทั้งบรรดานักเที่ยวและนางโลมทั้งหลายต่างถูกสายลมยามดึกพัดพาหายไปยังห้องหับของตัวเอง ทำให้บรรยากาศเวลานั้นมันดูหลงเหลงพอสมควร เวลาประมาณเที่ยงคืน รถเก๋งคันงามของซาเกาวงเวียนได้วิ่งมาจอดที่หน้าโรงแรมสัมพันธ์ เมื่อขวัญศรีเมืองเห็นดังนั้น จึงรีบส่งซิกให้สหายร่วมทีมงานเตรียมพร้อม หลังจากซาเกากับพรรคพวกเดินเข้าไปในโรงแรมได้พักใหญ่ จนกระทั่งเจ้าพ่อเงินกู้ได้ถือกระเป๋าหนังใบใหญ่เดินออกมาจากโรงแรมดังกล่าว โดยมีมือปืนคุ้มกันอย่างเวียนวังแดงเดินขนาบข้างมาด้วยตลอดทาง นอกจากนี้ห่างไปทางด้านหลังไม่เกินสามก้าวยังมีการรุ่นใหญ่เดินตามหลังมาติดๆอีกคนหนึ่ง จังหวะที่โชเฟอร์เปิดประตูด้านหลังให้เจ้านายขึ้นรถ ทันใดนั้นเองขวัญศรีเมืองกับต้อยเทวัญก็วิ่งพรวดเข้าถึงตัวคนทั้งสี่อย่างรวดเร็ว ปืนกระบอกโตกระแทกเข้าที่ศีรษะเจ้าพ่อเงินกู้อย่างแรง มันทำให้เจ้าตัวรู้สึกมึนงงไปชั่วขณะ ช่วงจังหวะพร้อมๆกันนั้น ต้อยเทวัญก็ใช้ปืนคู่ใจจี้ไปที่ร่างของเวียนวังแดงอดีตเพื่อนซี้ พร้อมๆกับพูดขึ้นเบาๆว่า พวกมึงห้ามขยับตัวเด็ดขาด ถ้าใครกล้าขัดขืนกูยิงแน่ ในจังหวะที่เหยื่อตั้งตัวไม่ทัน ต้อยเทวัญจึงใช้โอกาสนี้กระชากกระเป๋าหนังใบใหญ่มาจากเจ้าพ่อเงินกู้ แต่สองดาวโจรที่กำลังตรวจค้นยึดอาวุธของเป้าหมายก็ดันมีตำรวจสายตรวจพุ่งเข้ามาหาคนทั้งหกด้วยความเร็ว ยักษ์วันหนังหัวหน้าทีมในการปล้นครั้งนี้ เขาหันไปเจอสายตรวจเป็นคนแรก เขารีบตะโกนบอกทีมปล้นทุกคนว่า เฮ้ยตำรวจมาว่ะ วินาทีติดต่อกันเสียงรถจักรยานยนต์ทั้งสองคันก็ดังคำรามขึ้น พร้อมๆกับเสียงปืนของทั้งสองฝ่ายที่ยิงสวนกันไปมาเป็นระยะ ทั้งพวกโจรและพวกเหยื่อต่างพากันวิ่งแตกกระเจิดกระเจิงหนีตายไปคนละทิศละทาง บรรดาผู้คนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงก็พากันวิ่งหนีตายกันอลหม่าน คนที่ดวงซวยเป็นคนแรกถูกกระสุนปืนของต้อยเทวัญเข้าอย่างจัง คนคนนั้นก็ใช่ใครที่ไหน มันผู้นั้นก็คือเวียนวังแดง อดีตเพื่อนซี้ของเขานั่นเอง ร่างของเจ้าตัวเซถลาล้มลงไปกองกับพื้นถนน ส่วนคนลั่นไกเขาไม่มาเสียเวลาดูผลงาน เขาวิ่งไปขึ้นคร่อมรถจักรยานยนต์ของดำม้าเหล็กที่ติดเครื่องรออยู่แล้ว ท่ามกลางดงกระสุนปืนที่ยิงไล่หลังมาแบบไม่ยั้ง จนร่างของต้อยเทวัญถึงกับสะดุ้งเฮือก เพราะโดนกระสุนปืนเข้ากลางหลังอย่างจัง เจ้าตัวค่อยๆปล่อยมือจากร่างนักบิด ก่อนจะเอียงตัวหัวทิ่มลงทางด้านซ้ายของรถจักรยานยนต์ทำให้รถจักรยานยนต์แฉลบและเสียการทรงตัว แต่ดำม้าเหล็กยังพยายามตั้งสติก่อนบิดแฮนด์รถจักรยานยนต์พุ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว แต่ดวงมันถึงฆาตดันมีรถบรรทุกสิบล้อคันหนึ่งวิ่งมาด้วยความเร็วสูงจากถนนไมตรีจิต โชเฟอร์คนขับรถบรรทุกถึงกับตกใจตาเหลือกตาลานอย่างแรงเมื่อไฟหน้ารถบรรทุกส่องให้เห็นรถจักรยานยนต์ที่ขับพุ่งสวนทางมาอย่างกระทันหัน ด้วยความตกใจโชเฟอร์รถบรรทุกจึงรีบเหยียบเบรกสุดแรงเกิด เสียงลากล้อรถสิบล้อบดเบียดเสียดสีกับถนนลาดยางจนรู้สึกแสบแก้วหูแต่มันก็ไม่ทันการรถบรรทุกสิบล้อได้ประสานงาเข้ากับรถจักรยานยนต์ของดำม้าเหล็กอย่างจังมันเกิดขึ้นเสียงดังสนั่นลั่นถนน ผลปรากฏว่านักบิดอย่างดำม้าเหล็กคอหักตายสนิทคาที่เกิดเหตุ ในช่วงเวลาเดียวกันนั้นขวัญศรีเมืองก็ตัดสินใจกระโดดขึ้นรถจักรยานยนต์ที่มียักษ์วัดหนังเป็นคนขับ โดยถือโอกาสที่ทุกคนกำลังอยู่ในอาการตื่นตระหนกขับรถพุ่งทะยานหนีไปทางถนนสันติภาพ ยักษ์วัดหนังบิดคันเร่งหนีเต็มเหยียดความเร็วของรถมันไม่ต่างไปจากกระสุนปืนที่กระหน่ำยิงตามหลังเข้ามา ขณะที่เสียงไซเรนของรถตำรวจก็วิ่งไล่หลังเข้ามาเรื่อยๆแต่ที่มันแย่ไปกว่านั้นเมื่อมีรถฉลามบกของตำรวจกำลังตีวงล้อมการหนีของสองดาวปล้นให้มันแคบลงเรื่อยๆในช่วงเหตุการณ์ความเป็นความตายขวัญศรีเมืองยังพยายามยื่นมือไปตบบ่ายักษ์วัดหนังเป็นเชิงให้กำลังใจเพื่อน แต่ช่วงจังหวะนั้นเองดันมีรถเก๋งคันหนึ่งวิ่งเข้ามาบนถนนที่สองดาวโจรกำลังใช้หลบหนี เมื่อรถคันดังกล่าวได้ยินเสียงไซเรนของตำรวจจึงพยายามเข้าชิดข้างทางในขณะที่ยักษ์วัดหนังจับตามองไปที่รถเก๋งคันนั้นยังไม่กระพริบตา วินาทีนั้นเองที่ความคิดเอาตัวรอดได้ผุดเข้ามาในหัวสมองของดาวโจรทั้งสอง เพราะเวลาเข้าตาจนต่อให้ข้างหน้ามีกำแพงสูงหรือมีดงหนามแต่ก็จะกระโดดเข้าใส่ยังไม่กลัวตาย มันเช่นเดียวกับทั้งคู่ที่มองเห็นภายในรถเก๋งคันนั้นเป็นร่างของชายสูงวัยกับผู้หญิงคนหนึ่ง ด้วยสถานการณ์บีบบังคับขวัญศรีเมืองจึงสะกิดบ่าของยักษ์วัดหนังพร้อมชี้นิ้วไปที่รถเก๋งคันนั้น ก่อนที่เจ้าตัวจะสั่งให้ยักษ์วัดหนังให้จอดรถจักรยานยนต์ขวางทางรถเก๋งคันนั้นเอาไว้ สองดาวโจรรีบกระโจนลงจากรถก่อนวิ่งไปที่รถเก๋งคันดังกล่าวช่วยกันกระชากประตูของรถเก๋งให้เปิดออก ก่อนที่ขวัญศรีเมืองจะพุ่งตัวเข้าไปในรถเก๋งคันนั้นพร้อมปากกระบอกปืนจี้เข้าไปที่ร่างชายสูงวัย ขณะที่หลานสาวเพียงเก้าขวบอยู่ในลักษณะหน้าตาตื่นตระหนกสุดขีด จังหวะติดต่อกันนั้นเองเสียงปืนที่ระเบิดขึ้นอีกครั้งสามชีวิตที่อยู่ในรถเก๋งคันนั้นถึงกับสะดุ้งเฮือกขึ้นอย่างแรง ผลปรากฏว่ากระสุนปืนของเจ้าหน้าที่ตำรวจพุ่งเข้าใส่ร่างของยักษ์วัดหนังอย่างจัง ขณะที่เจ้าตัวพยายามพาตัวเองเข้าทางประตูหลังของรถ ความเร็วแรงของกระสุนปืนมันทำให้เจ้าตัวเซถลาออกไปนอกรถก่อนจะทิ้งตัวล้มคว่ำล้มหงายตายคาที่ เหตุการณ์ในวันนั้นมีเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบไม่ต่ำกว่าห้าสิบนายที่เข้ามาปิดล้อมถนนที่เกิดเหตุ ขณะที่ชุดตำรวจคอมมานโดจากกองปราบก็ถูกส่งมาทำภารกิจครั้งนี้ด้วย สปอตไลท์ทุกดวงถูกส่องไปที่รถเก๋งคันนั้นขณะที่ปืนของเจ้าหน้าที่ทุกกระบอกก็เล็งไปที่รถเก๋งคันนั้นด้วย ทันใดนั้นเองเสียงประกาศจากโทรโข่งในมือของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ดังออกมา โดยมีความหมายว่าให้คนร้ายวางอาวุธแล้วเดินออกมามอบตัว เมื่อขวัญศรีเมืองได้ยินดังนั้นใบหน้าของเจ้าตัวมันมีอาการเคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัด ขวัญศรีเมืองอยู่ในสถานะหมดทางสู้เขาจึงหันปากกระบอกปืนไปที่ศีรษะของสาวรุ่นคนนั้น ด้วยสันดานมนุษย์ที่ต้องการเอาตัวรอดในเวลาคับขันมันย่อมไม่เลือกวิธีการ เมื่อชายสูงวัยเห็นดังนั้นเขาพยายามร้องขอชีวิตหลานสาวด้วยเสียงที่สั่นเครือ ขณะที่ขวัญศรีเมืองได้ยินคำวิงวอนของชายแก่ทั่วทั้งร่างของเขารู้สึกขนลุกไปทั้งตัว เพราะตลอดชั่วชีวิตแม้จะอยู่ในวงการนักเลงมาหลายปีแต่การรังแกคนไม่มีทางสู้ โดยเฉพาะคนแก่กับเด็กและผู้หญิงเขาไม่เคยทำเช่นนี้มาก่อน และครั้งนี้มันถือเป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้ที่เขาตัดสินใจทำเรื่องแบบนี้ ดวงตาใสแจ๋วของสาวรุ่นผู้ไร้เดียงสา มันทำให้ดาวโจรรู้สึกสมเพชตัวเองขึ้นมาที่กล้าทำเรื่องแบบนี้ได้ลงคอ ในที่สุดแล้วขวัญศรีเมืองลดปากกระบอกปืนลงจากศีรษะของเธอ พร้อมๆกับมองมาที่ตำรวจอีกหลายสิบคนที่กำลังลุกคืบเข้ามาเรื่อยๆ ก่อนที่ขวัญศรีเมืองจะหันไปสบตาชายสูงวัยเจ้าของรถ ทันใดนั้นเองเจ้าตัวฉวัดปืนเข้าไปจ่อที่ขมับของตัวเองพร้อมกับเหนี่ยวไกขึ้นทันที กระสุนปืนนัดนั้นมันจ่อเข้าที่ก้านสมองและได้สิ้นใจตายตามที่เจ้าตัวต้องการ วันถัดมาข่าวการปล้นเจ้าพ่อเงินกู้ได้ถูกพาดหัวหน้าหนึ่งในหนังสือพิมพ์รายวันทุกฉบับโดยมีภาพการเสียชีวิตของคนร้ายถูกนำมาเป็นภาพประกอบอีกด้วย โดยมีประชาชนให้ความสนใจกับเหตุการณ์ครั้งนี้อย่างมาก ทำให้รัฐบาลทหารในยุคนั้นหันมาเอาจริงเอาจังกับบรรดาบุคคลที่ตั้งตัวเป็นนักเลงอันธพาล จึงเป็นที่มาของการกวาดล้างผู้มีอิทธิพลมีชื่อเสียงในยุคนั้นและเป็นต้นเหตุให้ดาวดังหลายๆคนสูญหายไปจากวงการอย่างไร้ร่องรอย บางรายถูกขังไว้ในคุกลาดยาวโดยไม่มีกำหนดการปล่อยตัวบางรายก็ถึงขั้นเสียชีวิตในคุกเลยก็มี การตายของอดีตเพื่อนซี้ช่างกลมันทำให้เอ็ดหลังวังรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากเพราะสำหรับตัวเขาแล้วทุกคนยังเป็นเพื่อนของเขาเสมอ การปิดฉากของบรรดาเพื่อนซี้บนเส้นทางสายนักเลงในวัยเพียง ยี่สิบ ปีเศษมันสร้างความเจ็บปวดให้กับเอ็ดหลังวังไม่น้อย ยิ่งเป็นการไปเยือนถิ่นของซาเกาวงเวียนแล้วด้วยซึ่งเรื่องนี้ไม่มีทางจบลงง่ายๆสำหรับคนอย่างซาเกาเพราะเรียกได้ว่ามันเป็นการกระตุกหนวดเสืออย่างแรง ขณะที่เอ็ดหลังวังเขาพยายามหยุดคิดเรื่องทุกอย่างไว้สักพัก โดยเจ้าตัวใช้ช่วงเวลานี้เป็นเจ้าภาพจัดพิธีงานศพให้กับเพื่อนช่างกลทั้งสามรวมถึงยักษ์วัดหนังด้วย โดยร่างของผู้เสียชีวิตทั้งหมดถูกนำมาทำพิธีทางศาสนาที่ศาลาวัดพิเรนเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย โดยมีญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตมาร่วมพิธีประชุมเพลิงกันอย่างคับคั่ง ทุกคนอยู่ในอาการซึมเศร้าที่ต้องสูญเสียคนในครอบครัวที่เป็นที่รักไป ทางด้านเอ็ดหลังวังกับสมศรีแฟนสาวก็ทำหน้าที่เจ้าภาพจนกระทั่งคืนสุดท้าย แต่หารู้ไหมว่าช่วงเวลา สองสาม วันที่ผ่านมา ได้มีกลุ่มคนบางกลุ่มสะกดรอยพวกเขาทั้งสองอยู่เงียบๆซึ่งไม่แน่ว่าศพต่อไป มันอาจจะเป็นเอ็ดหลังวังก็เป็นไปได้ โปรดติดตามตอนต่อไปครับ พบเจอกับผมได้ใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับ
ชมคลิปของเราแล้วหากท่านชอบก็อย่าลืมกดให้คะแนนเราด้วยนะครับโดยการกดถูกใจที่ปุ่มตรงนี้เลยครับแล้วก็ฝากถึงปุ่ม Subscribe ไว้ด้วยเราจะมีเรื่องราวมานำเสนอให้กับท่านได้รับชมกันทุกๆวันไม่พลาดเลยแม้แต่วันเดียวท่านสามารถรับชมก่อนใครเพียงแค่กดลงไปตรงปุ่มกระดิ่งตรงนี้และสามารถรับชมทุกๆตอนได้ที่ playlist ของเรื่องนั้นๆเพียงแค่คลิกลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับ